สวัสดีค่ะทุกคนลิซ่ามาบิวงานเทศกาลดนตรีโคเชลล่าโดยการอัพ IG Story นะคะ วันนี้มาโปรโมทให้ด้วยนะ ปกติจะไม่ค่อยมาบิวอะไรแบบนี้นะคะ สงสัยจะตื่นเต้นจริงๆค่ะ น่าจะมีโชว์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในรายการหรือเปล่า อันนี้ก็มารอดูกันนะคะ แถมยังโพสต์รูปเค้กวันเกิด ดอกไม้การ์ดที่ได้จากทางแบรนด์ Bvlgari แล้วก็ Celine ด้วยนะคะ ทางแบรนด์เขาก็ Happy Birthday ให้นะคะ น่ารักมากๆ ฝาก engage กดไลค์ไปคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ฝั่ง Account ลาลาลา L Family ก็อัปเดตเหมือนกันนะคะ IG น้องหมาน้องแมวลูกรักของลิซ่าก็มาปล่อยรูปน้องเลิฟค่ะ เพื่อฉลองวันเกิดครบรอบ 2 ปีค่ะ ในแคปชั่นลิซ่าพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ บอกว่าสุขสันต์วันเกิดครับเด็กน้อย Baby Love is finally two มีคนเคยบอกว่าเลิฟจะมาปกป้องเราจากอันตราย ดูหน้าน้องก่อนค่ะพี่ แมวข้างบ้านยังไม่กลัวเลย ตองสุด เอ็นดูความพิมพ์ภาษาไทยนะคะ แล้วก็เซลลูกตัวเองว่าตองสุดด้วยนะ ขนาดลิซ่ายังว่าน้องว่าตองเลย แล้วแฟนคลับเรียกน้องว่าหมาจ๋อง หมดกันเลยนะคะ ความหล่อความเท่ที่สะสมมานะคะ แถมมาโดนมามีบูบี้ในวันเกิดอีก ชอบลิซ่าพิมพ์ภาษาไทยใน account นี้มากๆนะคะ เหมือนเอาไว้คุยกับแฟนคลับชาวไทยโดยเฉพาะเลยนะ แถมนับวันยิ่งเล่นมุกตลกโบ๊ะบ๊ะได้อีกนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพลงลาลิสากลับเข้าสู่บิลบอร์ดในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ โดยการติด Hot Trending Song ค่ะ เป็นลำดับที่ 10 ขยายสถิติเป็นเพลงที่มีชาร์ตยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ของชาร์ตรายสัปดาห์ด้วยนะคะ โดยเพลง All Eyes on Me ของจีซูอยู่ที่ลำดับที่ 4 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เพลง title ลาลิสายังมียอดสตรีมเกิน 300 ล้านบน Spotify อีกด้วยค่ะ ทำให้ลิซ่าเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรก และคนเดียวที่มี 2 เพลงที่บรรลุเป้าหมายนี้นะคะ โดยอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง Money นั่นเองค่ะ โดยมียอดสตรีมมากกว่า 600 ล้านสตรีมบน Spotify ค่ะ ก็เป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกในประเภท K-POP ที่มียอดสตรีมมากกว่า 1,000 ล้านครั้งบน Spotify ค่ะทุกคน รวมกันทั้ง 2 เพลงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลง Money ค่ะ ยังคงเป็นเพลงเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมมากที่สุดบนแพลตฟอร์มนี้ด้วยนะคะ ยินดีกับลิซ่าแล้วก็ Blink Lily Main ลิซ่าด้วยนะคะ เก่งกันมากจริงๆที่ช่วยกันสตรีมให้ลิซ่านะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ